สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนจากกลุ่มธุรกิจร้าน Tack and K ค่ะ ค่ะ ประวัติธุรกิจนะคะ ประวัติของธุรกิจเราเนี่ย เมื่อย้อนกลับไปเมื่อ 9 ปีที่แล้วนะคะ ทางเจ้าของบริษัทเองเนี่ยได้เป็นลูกน้องที่บริษัทแห่งหนึ่งที่ทำเกี่ยวกับพวกจิวเวลรี่ค่ะ จึงทำให้มีประสบการณ์ในด้านเรื่องเครื่องประดับค่ะ และหลังจากนั้นก็ได้ตัดสินใจออกมาทำเป็นธุรกิจของตัวเองค่ะ วิสัยทัศน์นะคะ วิสัยทัศน์ของเราเนี่ยบริษัทเราเป็นร้านที่ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าในการจำหน่ายเครื่องประดับเงินแท้ โดยมีกลุ่มเป้าหมายลูกค้าทุกระดับ และคำนึงถึงการให้บริการแก่ลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการทำให้รู้สึกประทับใจทุกครั้งเมื่อกลับมาซื้อสินค้าจากบริษัทเรานั่นเองค่ะ ข้อมูลกิจการนะคะ ธุรกิจทางบริษัทเนี่ยได้มีการจำหน่ายเครื่องประดับมากมายประเภทเครื่องเงินนะคะ เช่นแหวนสร้อยคอ ต่างหู จี้ สร้อยข้อมือ และสร้อยข้อเท้าเป็นต้นค่ะ โดยเวลาทำการของร้านเนี่ยจะเปิดทุกๆวันจันทร์ถึงเสาร์ในเวลา 9 โมงครึ่งถึง 5 โมงครึ่งนะคะ และจะหยุดทุกๆวันอาทิตย์ค่ะ จะมีพนักงานภายในร้านคอยดูแลจำนวน 10 คนค่ะ กลุ่มลูกค้านะคะ กลุ่มลูกค้าของทางร้านเรานั้นก็จะเกาะกลุ่มประเภททุกเพศและก็ทุกวัยเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่น วัยกลางคนหรือวัยผู้ใหญ่ค่ะ เพราะว่าจิวเวลรี่ทางร้านเราที่ผลิตมาเนี่ยไม่ได้เจาะจงสามารถใส่ได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ คู่แข่งของทางร้านเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นธุรกิจที่ทำเกี่ยวกับประเภทจิวเวลรี่เหมือนกันค่ะ แต่ธุรกิจเราเนี่ยได้เปิดมา 9 ปีแล้วค่ะ ก็จะมีฐานลูกค้าทางหน้าร้านเนี่ยเยอะกว่าหน่อย แต่ในทางออนไลน์เนี่ยเพิ่งได้เริ่มขายมาเป็นเวลา 6 เดือนค่ะ ฐานลูกค้าก็อาจจะน้อยกว่าร้านอื่นๆ ผลประกอบการของปีที่แล้วนะคะสำหรับผลประกอบการของปีที่แล้วเนี่ยทางบริษัทเราค่อนข้างจะได้กำไรน้อยลงค่ะ เนื่องจากสภาวะเศรษฐกิจและโควิด -19 ค่ะทำให้ทางบริษัทของเราเนี่ยมีกำไรค่อนข้างที่จะลดลงเป็นอย่างมากจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ รายได้ 3 ปีย้อนหลังนะคะสำหรับปี 62 เนี่ยก็จะมีรายได้ประมาณ 2.2 ล้านบาทค่ะ ปี 63 มีรายได้ประมาณ 1.8 ล้านบาทค่ะ และปี 64 รายได้ประมาณ 2 ล้านบาทนั่นเองค่ะ
Value Chain กิจกรรมหลัก Primary Activities ประกอบด้วย Inbound Logistics คือการสอบถามผู้บริโภค เตรียมวัสดุสำหรับทำชิ้นงาน Operation คือขั้นตอนการออกแบบ การทำต้นแบบ การเตรียมยาง การฉีดต้นแบบแว็กซ์ Inbound Logistics คือการนำสินค้าใส่แพ็กเกจและจำหน่ายให้กับลูกค้า Marketing and Sales คือการเลือกวัตถุดิบที่มีคุณภาพ ออกแบบบรรจุภัณฑ์ สามารถเลือกขนาดและปริมาณได้ตามต้องการ Service คือการรับทำออเดอร์ของลูกค้า กิจกรรมสนับสนุน Support Activities Firm Infrastructure คือการจัดการสินค้าคงคลัง การเลือกวัตถุดิบ มีการวางแผนในระบบบริหารจัดการการผลิต Human Resource Management คือการอบรมพนักงาน การฝึกขั้นตอนในการผลิต Technology Development คือการใช้เครื่องจักรในการผลิตเพื่อผลิตสินค้าที่ว่องไวและได้จำนวนเยอะมากขึ้น Procurement คือวัสดุอุปกรณ์บรรจุภัณฑ์
Five Force Model อำนาจต่อรองผู้จำหน่ายวัตถุดิบ การเลือกสรรวัตถุดิบที่มีคุณภาพนั้นเป็นปัจจัยหลักสำคัญของบริษัท เพื่อให้ผลิตภัณฑ์ที่ออกมานั้นมีคุณภาพเหมาะสมกับราคา และเป็นไปตามที่ผู้ซื้อสินค้าต้องการ บริษัทจึงเน้นและให้ความสำคัญไปกับแหล่งวัตถุดิบ และนิยมซื้อวัตถุดิบที่มีคุณภาพกับผู้จัดจำหน่ายที่ดำเนินธุรกิจกันมาอย่างยาวนาน โดยเน้นความเชื่อถือใจเป็นหลัก หัวข้อที่ 2 อำนาจต่อรองจากผู้ซื้อสินค้า 2.1 ปัจจุบันผู้จัดจำหน่ายประเภทเครื่องประดับนั้นมีหลากหลายช่องทาง อย่างเช่น ห้างสรรพสินค้า การติดผ่านป้ายโฆษณา โซเชียลเน็ตเวิร์ก การผ่านบัตรเครดิต หัวข้อที่ 3 ภาวะคุกคามสินค้าทดแทน ภาวะคุกคามของสินค้ากลุ่มอัญมณีและเครื่องประดับนั้นจะสามารถแบ่งออกได้เป็นกลุ่มย่อยดังนี้ 3.1 กรณีผู้ซื้อสินค้าต้องการซื้อสินค้าเพื่อความสวยงามหรือมอบเป็นของขวัญพิเศษให้กับผู้อื่น หัวข้อที่ 2 กรณีผู้ซื้อสินค้าต้องการซื้อเป็นรางวัลให้กับตัวเอง หัวข้อที่ 4 การแข่งขันระหว่างคู่แข่งในอุตสาหกรรมเดียวกัน เนื่องจากบริษัทมีรูปแบบการจัดจำหน่ายอยู่ 2 ช่องทางประเภท อย่างเช่น การจัดจำหน่ายให้กับร้านค้าขายปลีก หัวข้อที่ 2 การจัดจำหน่ายให้กับผู้บริโภคบริษัทโดยตรง หัวข้อที่ 5 ข้อจำกัดในการเข้าสู่อุตสาหกรรมของคู่แข่งรายใหม่ ในอุตสาหกรรมการผลิตเครื่องประดับจะมีค่าใช้จ่ายประเภทด้านเทคโนโลยี กำลังคน และวัตถุดิบหลัก อย่างเช่น ทอง ที่มีมูลค่าสูง ผู้ประกอบการรายใหม่จำเป็นต้องมีกำลังทรัพย์ที่สูงมาก รวมไปถึงหากผู้ประกอบการต้องการสร้างความได้เปรียบของการแข่งขันด้วยความแตกต่างให้ตรงกับสินค้าและบริการ
การวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายนอกนะครับ 1. ด้านการเมืองนะครับ เป็นมุมมองที่มีการเปลี่ยนแปลงตามภาครัฐ และนโยบายของรัฐ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อขาย การเก็บภาษี การควบคุมตลาด ผลกระทบที่ได้รับจากการเมืองนะครับ อาจมีส่วนทำให้การตลาดแปรผันไปได้ง่ายนะครับ เพราะว่าเราต้องคอยปรับตัวให้ทันตามสถานการณ์ในปัจจุบัน 2. ด้านเศรษฐกิจ สิ่งที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจของประเทศหรือองค์กร ที่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อในวงกว้างในเศรษฐกิจนะครับ เนื่องจากปัจจุบันภาวะเศรษฐกิจไม่ค่อยดี จึงส่งผลกระทบกับรายได้ของธุรกิจ ลดลงในปี 63 และ 64 มุมมองด้านสังคมนะครับ ปัจจุบันกระแสการแต่งกายของผู้หญิงได้เปลี่ยนจากสไตล์วินเทจสีพาสเทลไปสู่ความเรียบง่าย เก๋ไก๋ใส่สบาย ตอบสนองการใช้ชีวิตในปัจจุบันที่แสนวุ่นวาย เพราะว่าทุกนาทีมีค่าทำให้รูปแบบของเครื่องประดับผู้หญิงสวมใส่ในปัจจุบันนั้น ต้องปรับเปลี่ยนให้มีความคล่องตัว ขณะที่ผู้ชายก็หันมาใส่ใจตัวเองมากขึ้น จากการเล่นกล้ามเล่นหุ่นทำให้ตัวเองดูดี จากรูปลักษณ์ภายนอก โดยการแต่งกายและคัดเลือกเครื่องประดับที่จะทำให้คุณผู้ชายดูเรียบหรูมีสไตล์ จะดีกว่าหรือไม่หากเครื่องประดับที่วางขายมีความเป็น gender neutral หรือเรียกตามศัพท์ใหม่ว่า unisex ที่ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายก็จะใส่ร่วมกันได้โดยไม่ขัดเขิน จึงทำให้มี ผลต่อการออกแบบเครื่องประดับ 4 ด้านเทคโนโลยีทำให้มีความได้เปรียบเสียเปรียบของการแข่งขัน และนำเทคโนโลยีใหม่มาประยุกต์ หรือสร้างกระบวนการหรือผลิตภัณฑ์ใหม่ได้ ปัจจุบันพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนไปเยอะ จากที่เคยซื้อของหน้าร้านก็หันมาซื้อของผ่านทางช่องทางออนไลน์ จึงทำให้ธุรกิจของเราได้หันมาเปิด ขายผ่านทางช่องทางออนไลน์เพิ่มขึ้น เพื่อสร้างความได้เปรียบกับคู่แข่ง มุมมองทรัพยากร ทรัพยากรที่มีตัวตนด้านการเงิน เงินที่นำมาลงทุนจากผู้ถือหุ้นจำนวน 2 คนแบ่งเป็น 50-50 ด้านการตลาดปัจจุบันมีสาขาเดียวที่อยู่ภายใต้บริษัทพนักงานทั้งหมด 6 คน ด้านการผลิตมีโรงงานผลิต 1 แห่ง ใช้กำลังคนเป็นการผลิตหลัก ทรัพยากรที่ไม่มีตัวตน ด้านการเงิน ระดมทุนจากผู้ถือหุ้นของบริษัท ด้านการตลาดจุดเด่นของร้าน เป็นงานที่ฝังพลอยทางร้านใช้เป็นพลอยชนิดพิเศษ ลูกค้าสามารถสั่งออกแบบสีตามใจชอบ มีบริการหลังการขาย หากไปซื้อมีตรงไหนหลุด หรือไซส์ไม่พอดีสามารถนำกลับมาซ่อมแซมได้หรือเปลี่ยนได้ ด้านการผลิตปัจจุบันใช้กำลังคนผลิตรวมถึงใช้เครื่องมือที่เป็นเทคโนโลยี ควบคู่ไปด้วย สินทรัพย์ที่ไม่มีตัวตน ชื่อเสียงทางร้าน ขวัญและกำลังใจของคนในองค์กร ความรู้ทักษะ ความชำนาญ การสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าวิเคราะห์ SWOT จุดแข็ง 1 บริษัทมีการจัดจำหน่ายเครื่องประดับประเภทเครื่องเงินแท้มากมาย เช่นสร้อยคอแหวนจี้และต่างหู ทำให้สามารถจับกลุ่มลูกค้าได้หลากหลาย 2. มีประสบการณ์ในด้านเครื่องประดับเป็นเวลานาน 3. ได้รับความ ไว้วางใจจากลูกค้าในการจัดจำหน่ายเครื่องประดับเงินแท้ โดยมีกลุ่ม ลูกค้าเป้าหมายทุกระดับ 4. มีช่องทางการจัดจำหน่ายจำนวนมาก จุดอ่อนนะครับ 1. ทางบริษัทเปิดมานานถึง 9 ปี ก็จะมีฐานลูกค้าเป็นหน้าร้านสัดส่วนใหญ่ แต่เพิ่งเริ่มขายทางออนไลน์ได้เพียง 6 เดือน จึงทำให้มีฐานลูกค้าน้อยกว่าบริษัทอื่น 2. มีระบบโครงสร้างขององค์กรที่ซับซ้อนมากเกินไป 3. ความสามารถในการทำกำไรลดลง โอกาสนะครับ 1. ราคาวัตถุดิบมีความผันแปรตามกลไกตลาด ดังนั้นโอกาสที่ราคาสินค้าจะมีสูงขึ้น ก็จะทำให้บริษัทนั้นปรับราคาสูงขึ้นได้ 2. การลดค่าภาษีนำเข้าวัตถุดิบ เพื่อให้การนำเข้าวัตถุดิบจากต่างประเทศมีต้นทุนที่ลดลง 3. เจาะกลุ่มตลาดเครื่องประดับเงินแท้ทั้งในและนอกประเทศ อุปสรรคนะครับ 1. ผลประกอบการทางบริษัทตกต่ำจากสภาวะเศรษฐกิจของโควิดนะครับ ทำให้บริษัทมีกำไรที่น้อยลงอย่างมาก 2. มีคู่แข่งหลายบริษัท 3. ลูกค้ามีอำนาจต่อรองมากโทเมติกนะครับ กลยุทธ์เชิงรุก SO S101 จัดทำประชาสัมพันธ์ และกิจกรรมต่างๆ ให้แพร่หลาย S203 ขยายตลาดไปยังต่างประเทศเพื่อให้ฐานลูกค้ากว้างมากขึ้น กลยุทธ์เชิงรุก WO W103 เร่งหาลูกค้ากลุ่ม ออนไลน์ให้มากขึ้น เพื่อให้มีฐานลูกค้าที่กว้างมากกว่าเดิม W203 จัดระบบโครงสร้างองค์กรให้ดีขึ้น W302 ศึกษาข้อมูลราคาสินค้าในต่างประเทศ กลยุทธ์เชิงรุก ST S3 T2 พัฒนาสินค้าให้ทันสมัย S1 T2 วิจัยคู่แข่ง S2 T3 จัดโปรโมชั่นและสินค้าตามฤดูกาล กลยุทธ์เชิงรุก WT W1 T3 เพิ่มการขายสินค้าลงช่องทางออนไลน์ในช่วงโควิด W2 T2 ฝึกอบรมเพื่อให้ระบบมีประสิทธิภาพมากขึ้น
จากภาพนะคะก็คือเป็นการวิเคราะห์ IEF Matrix ของบริษัทเรานั่นเองค่ะ ผลรวมคะแนนถ่วงน้ำหนักของการวิเคราะห์ปัจจัยภายในคือ 2.36 นะคะ ซึ่งหมายถึงบริษัทนี้สามารถตอบสนองต่อปัจจัยภายในได้ในระดับปานกลางนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น EFE Matrix นะคะ ซึ่งจากภาพเนี่ยก็จะเป็นการวิเคราะห์ EFE Matrix ของบริษัทนะคะ ซึ่งผลรวมของคะแนนน้ำถ่วงน้ำหนักของการวิเคราะห์ปัจจัยภายในคือ 2.09 หมายถึงบริษัทนี้สามารถตอบสนองต่อปัจจัยภายในได้ระดับปานกลางค่ะ ต่อไปก็เป็น IE Matrix นะคะ ก็จะเป็นดังรูปภาพดังต่อไปนี้เลยค่ะ ดังนั้นเนี่ยกลยุทธ์ที่บริษัทเราเลือกใช้เนี่ยจะเป็นกลยุทธ์คงที่นั่นเองค่ะ BCG ของบริษัท Tack and K ของเราเนี่ยก็จะเป็นแบบ DOGS ค่ะ เพราะมีส่วนแบ่งทางการตลาดต่ำ การตลาดเติบโตได้ต่ำค่ะ เนื่องจากชื่อเสียงของธุรกิจเรานั้นไม่สามารถไปแข่งขันกับแบรนด์ชั้นนำได้ค่ะ เพราะว่าสินค้าและวัตถุดิบเนี่ยมีความแตกต่างกันค่ะ รวมไปถึงการโฆษณาที่เข้าถึงลูกค้าได้น้อยกว่า ทำให้ส่วนแบ่งของการตลาดของธุรกิจเรานั้นต่ำ และการเจริญเติบโตของธุรกิจเราเนี่ยเป็นไปได้ยาก และมีต้นทุนการลงทุนที่จำกัดเมื่อเทียบกับคู่แข่งนั่นเองค่ะ ค่ะและสุดท้ายนี้นะคะก็จะเป็นการสรุปการวิเคราะห์องค์กรนะคะ ว่าเรามีการเลือกใช้กลยุทธ์อย่างไร และรับมือกับปัญหาที่เกิดขึ้นยังไงค่ะ องค์กรของเรานะคะมีการเลือกใช้กลยุทธ์เชิงรุกค่ะ ซึ่งสาเหตุที่เราเลือกกลยุทธ์เชิงรุก เพราะว่ากลยุทธ์นี้เนี่ยมีความสำคัญต่อการเจริญเติบโตของธุรกิจ เนื่องจากเป็นกลยุทธ์ที่เน้นสร้างผลประโยชน์สูงสุด ผ่านการวิเคราะห์จุดแข็งของธุรกิจร่วมกับโอกาสที่เกิดขึ้น เพื่อเป็นการส่งเสริมความสามารถในการแข่งขันในตลาดให้ดียิ่งขึ้น กระบวนการดำเนินงานเป็นที่รู้จักทางออนไลน์ โดยบางครั้งจุดอ่อนอาจเป็นเรื่องของจังหวะเวลาที่จะเป็นตัวช่วยให้ธุรกิจแก้ไขจุดอ่อน หรือลดทอนจุดอ่อนของตัวเองลงไปได้ค่ะ ค่ะและนอกจากนี้นะคะ ทางองค์กรเราได้มีการใช้กลยุทธ์เชิงรุกจากการที่ใช้โอกาสที่เราเจาะกลุ่มตลาดลูกค้าที่มีรายได้ไม่สูงมากนักค่ะ จึงทำให้ทางบริษัทเราเห็นว่าจุดนี้เนี่ยเป็นโอกาสที่จะทำให้เราสามารถพัฒนาสินค้ารวมไปถึงการโปรโมทสินค้าให้ทางร้านเป็นที่รู้จักต่อลูกค้า และให้ลูกค้าเหล่านี้เนี่ยหันมาสนใจสินค้าเราที่มีราคาสามารถจับต้องได้ และมีความสวยงามไม่ต่างจากของแพงหรือว่า คู่แข่งแบรนด์เนมสามารถเอามาทดแทนกันได้ และนอกจากนี้มีการนำจุดแข็งขององค์กรเราที่ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าในการจำหน่ายเครื่องประดับเงินแท้ โดยมีกลุ่มเป้าหมายลูกค้าทุกระดับ และช่างฝีมือที่มีประสบการณ์ในด้าน เครื่องประดับเป็นเวลานาน จึงทำให้องค์กรของเราสามารถดำเนินงานต่อไปได้ค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ